ต่อมาก็คือว่า อันนี้จะเป็นปัญหาสำหรับน้องๆเลยแหละน้องๆน้องๆมือใหม่ที่แบบว่าที่เขามีปัญหากันนะคะก็คือว่า พี่ขจีคะหนูอ่ะเพิ่งจบมาหนูไม่มีประสบการณ์เลยสมมติจะมาเป็นสมัครเป็นเซลล์นี่แหละแล้วจะทำยังไงนะคะวันนี้อยู่กันแน่นมากไม่ไปไหนเลยนะคะ <laughs> ก็คือหนูไม่มีประสบการณ์เลยแล้วหนูจะ เวลาที่หนูจะไป present ไปยกตัวอย่างอะอย่างที่พี่ขจีบอกว่าประสบการณ์อะหนูไม่มีเลยหนูจะทำยังไงดีนะคะหลายๆคนอันนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างของเขาเป็นเซลล์แล้วกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่ติดตามเพจนี้ก็คืออยากเป็นเซลล์นะคะเนาะก็คือสำหรับคนที่อยากเป็นเซลล์ใช่ปะเวลาเขาจะสมมติคุณอยู่ใน field อื่นที่บางคนทำเป็นเซลล์โรงแรมมาก่อนนะคะเป็นพนักงานโรงแรมบางคนเป็น QC QA อยู่ในโรงงานบางคนเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสเทรนเนอร์ก็มีมาเรียนกับคือจะบอกว่าคนที่มาเรียนกับจีมีแบบทุกสายอาชีพเป็นครูติวเตอร์เลยมีหมดเลยนะคะเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนประถมก็มีนะเป็นครูสอนเรียนประถมแล้วแบบอยากออกมาเป็นเซลล์ก่อนหน้านี้เป็นเซลล์เครื่องเขียนมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาอยากมาเป็นเครื่องมือแพทย์อะไรเงี้ยจีก็แบบทุกคนมาจากหลายสายอาชีพแต่ทุกคนมาด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือนี่แหละเขา อยากได้งานเนาะอยากได้เงินอะอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะนั่นแหละก็ จะพูดอะไร พอถ้าน้องๆที่เขาเรียกอะไรคนที่เพิ่งจบใหม่แล้วไม่มีประสบการณ์อ่ะเขาจะให้สอนขายเขาจะให้คุณขายของให้ดูนะคะซึ่งในคลาสที่สอนอ่ะจะมียกตัวอย่างไว้จะทำให้ดูว่าเวลาเรา present ขายของทำยังไงนะคะแต่น้องๆบอกว่าพี่หนูเคยจีเจอบ่อยมากคือน้องบอกว่าพี่หนูไม่มีประสบการณ์เลยหนูไม่เคยขายอะไรทั้งสิ้นเลยจีก็จะถามต่อว่าแล้วในมหาลัยอ่ะคุณเคยทำกิจกรรมพิเศษไหมนะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า extra curricular activity อ่ะคือกิจกรรมพิเศษอ่ะเคยไหมบางคนบอกไม่เคยพี่เคยฝึกงานไหมไม่เคยพี่คือจะบอกว่าเฮ้ยก็แย่แล้วนะแกถ้าแกไม่เคยฝึกงานไม่เคยทำอะไรนะคะแต่ว่ามันมีทริคอีกอย่างหนึ่งนะก็คือ เวลาถ้าสมมติเรามาทำสายเซลล์ใช่ปะอย่างน้อยมันต้องเคยขายอะไรมาบ้างน้องบอกพี่หนูไม่เคยขายอะไรเลยขายออนไลน์ล่ะไม่เคยอ้าวตกลงมึงทำอะไรบ้างวะเนี่ยถ้าเป็นจีก็จะถามในใจมึงเคยทำอะไรนะเอาอย่างนี้จีเชื่อว่าทุกคนน่ะน้องทุกคนน่ะจะต้องมีแบบว่าสมัยเรียนน่ะเราต้องเคยที่จะขายของเราให้เพื่อน เคยเป็นปะ แบบว่าอาจจะเป็นแป้งที่ใช้แล้วเครื่องสำอางที่ใช้แล้วโทรศัพท์ของเราบอกรุ่นเนี้ยเฮ้ยมึงกูไม่ใช้แล้วอ่ะเนี่ยเราคงไม่ได้พูดว่ามึงกูไม่ใช้แล้วอ่ะกูขายต่อแล้วเพื่อนซื้อมันไม่ง่ายขนาดนั้นถูกไหมคะแล้วบอกเฮ้ยมึงโทรเราก็ต้องมีการ present อยู่แล้วมันเป็นทักษะของการ present นะคะน้องอย่างล่าสุดจะมีน้องคนนี้มาเรียนกับจีเขาไปสมัครเซลล์ขายคอร์สความงามนะคะตามคลินิกอ่ะเขาก็เนี่ยแหละมาปรึกษาจีว่าพี่จีหนูไม่เคยขายของมาก่อนเลยหนูจะทำยังไงดีจีก็ให้เทคนิคเขาไปนี่แหละว่านี่ไง หนูเคยขายหนูนึกย้อนซิหนูเคยขายอะไรเพื่อนไหมเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่า เขาเคยขายของแคตตาล็อกให้เพื่อนนั่นแหละเขาบอกพี่จีแต่ขายของในแคตตาล็อกหนูไม่ต้องพูดอะไรเลยนะเพื่อนๆเขาซื้อเองบอกโอเคไม่เป็นไรแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่คุณน่ะเคยขายให้เพื่อนนะอย่างยกตัวอย่างเช่นมือถืออย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าอย่างเพื่อนกันเรา present อ่ะเฮ้ยเราเห็นแล้วว่าเพื่อนโทรศัพท์เสียหรืออาจจะจำนำไปถ้าจำนำนี้ไม่น่ามีตังค์ เป็นยังไงดีเพื่อนแบบโทรศัพท์เสียจอแตกแล้วไม่มีโทรศัพท์ใช้แล้วก็เรามีโทรศัพท์เราอยากจะขายเพื่อนเครื่องเนี้ยเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย มึงเอาของกูไปใช้ไหมอันนี้ดีมากเลยนะบอกเอ้ยให้ใช้ฟรีเหรอเฮ้อไม่ฟรีขายเนี่ยมึงรุ่น S8 นะกูซื้อมา 20,000 กว่าตอนเนี้ยเขาขายกันอยู่ 8,000 มึงเพื่อนรักเอาไปเลย 6,000 เพื่อนก็จะแบบโหยมึงทำไมขายเพื่อนใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีวิธีการ present ว่าเฮ้ยแต่มันดีนะเว้ยเนี่ยอันนี้64 กิกนะเว้ยกูใช้ดูสิไม่มีรอยเลยเนี่ยสมมติถ้ามีประกันอะไรเราก็ present ไปมันยังมีประกันอยู่นะมึงนี่ถ้าซื้อนะแถมเคส16อันอะไรว่าไปเห็นไหมคะว่านี่การขายเกิดแล้ว การ present เกิดแล้วเนี่ยให้เราเอาเรื่องแบบนี้หรือเอา feeling moment แบบนี้ไป present เขาสามารถ present ได้ น้องบอกพี่เราพูดกูมึงแบบนี้เหรอคะไม่อันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าเราก็ คือมันมีอยู่แล้วแหละในชีวิตอะเราที่เราไม่เคยขายหรือบางทีเราการขายแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการขายนะอย่างเช่นเราอยากไปดูหนังเรื่องนึงแล้วเพื่อนเราอะไม่อยากดูใช่ไหมคะแล้วเราก็เฮ้ยไปดูเพื่อนหน่อยเราก็ต้องมีการขายว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันดียังไงอย่างเช่นเรื่องปรสิตอะ Parasite ใช่ไหมคะที่เป็นหนังเกาหลีที่ได้รางวัลออสการ์ปีนี้อะสมมุติว่าเมื่อตอนที่มันยังไม่ได้รางวัลคนยังไม่รู้ว่ามันจะได้รางวัลเราอยากดูมากเราไปอ่านรีวิวมาแล้วเรารู้ว่าเรื่องนี้มันดีแต่เพื่อนเราไม่รู้จักมันเป็นหนังนอกกระแสไม่ดูเราก็จะต้องขายเฮ้ยมึงมันดีนะเว้ยกูดูในเว็บนั้นเว็บนี้เห็นไหมคะว่าคุณกำลังขายไอเดียของคุณให้กับเพื่อนอยู่ว่าให้เพื่อนซื้อไอเดียเพื่อไปดูหนังกับคุณอย่างเงี้ยอันนี้ก็นับว่าถือว่าเป็นการ present นะคุณมีทักษะในการ present ทีเนี้ยจีจะบอกว่าให้คุณดึงเอา moment แบบเนี้ยมาใช้ในการสัมภาษณ์งานเวลาที่คุณจะ present กับเขา ให้น้องๆบอกพี่บอกเลยว่าเราต้องเตรียมตัวไปก่อนถ้าจีบอกเลยบางคนอ่ะไม่ คิดว่าการแบบบางจีพูดตรงนะ คนที่ไม่ได้งานนะส่วนใหญ่คือคนที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆคือแบบนั่งนอนดูทีวีแล้วก็รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปสัมภาษณ์นะอันนี้คนอาจจะไม่ได้มาเจอจีหรือเจอจีแล้วหรือแบบไม่ใส่ใจหรือคิดว่าการได้งานเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ นอนดูทีวีไปแล้วก็ รู้ว่าพรุ่งนี้ต้องไปสัมภาษณ์งานแต่จะให้ซ้อมให้เตรียมตัวเตรียมตัวอะไรวะกูไม่รู้จะเตรียมตัวอะไรเนี่ย แล้วพอไปเจอคำถามเนี่ยเอาง่ายๆนะอย่างจีเคยเจอน้องอยู่คนนึงอ่ะ จีถามนะจีสัมภาษณ์งานอ่ะจีถามว่าน้องรู้ไหมคะว่าบริษัทพี่ขายยาอะไรบ้าง น้อง stun เลยค่ะแบบ หน้าตึงอะหน้าตึงโบท็อกอะ แบบไม่รู้อะไรเงี้ย เฮ้ยจีบอกมันไม่ได้เลยนะเพราะว่าหน้าประตูทางเข้าที่คุณเดินเข้ามามันมีป้ายชื่อยาวางอยู่ ถ้าน้องตอบไม่ได้นะคะ มันแสดงถึงอะไรหลาย ๆ อย่างเลยแหละว่า 1 ทักษะการสังเกตไหวพริบรอบตัวคุณไม่มี คุณมานั่งรอสัมภาษณ์งานเนี่ยคุณเอาแต่เล่นมือถือคุณไม่หาข้อมูลสิ่งสำเนี่ยเทคนิคอีกอันที่จะให้ก็คือว่าเวลาที่คุณจะไปสัมภาษณ์งานบริษัทไหนอ่ะคุณควรที่จะหาข้อมูลของบริษัทนั้นๆก่อน คุณควรที่จะหาข้อมูลก่อนว่าเฮ้ยบริษัทนั้นขายอะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร สิ่งพิมพ์ สิ่งทอ organizer คือคุณต้องรู้ว่าทำอะไร ไม่ใช่ไม่รู้เลยเพื่อนให้มา ไม่รู้อะไรเลย แล้วบริษัทจะอยากรับไหมคะ คนที่ไม่รู้อะไรเลยอะ เออ คนไม่รู้เลย เนี่ยนั่งอยู่มีป้ายชื่อยาที่แบบเป็นเขาเรียก standee อะของจีอะวางไว้หน้าห้องที่จีสัมภาษณ์งานเนี่ย จีถามน้องอะรู้ไหมพี่ขายยาอะไร อย่างน้อยอ่านภาษาอังกฤษมีภาษาไทยกำกับอยู่ข้างล่างด้วย น้องไม่รู้อะ คือจีแบบจีรักษาน้ำใจนะจีบอกโอเคได้ถามอีกสองสามครั้งเราได้แต่พี่จะติดต่อกลับไป น้องมีหน้าหันมาถามว่า พี่แล้วหนูมีโอกาสจะได้งานไหมคะ ถามจีแบบตั้งใจมากจีนึกในใจ มึงไม่รู้ว่ากูขายยาอะไรมึงคิดว่ากูจะรับมึงเหรอ ถูกไหมคะ คือแบบน้องทำการบ้านน้อยมาก แล้วก็มาบอกว่า พี่ก็หนูไม่มีประสบการณ์ไงเขาไม่รับ เฮ้ย คุณทำการบ้านน้อยเกินไป บอกเลยนักเรียนจีอะ ทำเป็นแบบนี้จีตีนะคะจีไล่เลยนะ ไม่ได้นะคะ นักเรียนจีไม่มีแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าโดนเรียกสัมภาษณ์งานปุ๊บ สิ่งแรกที่จีให้เขาดูคือบริษัทอะไร เขาขายอะไร ไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ใน Facebook เขาขายอะไร ถ้าไม่มีก็ช่วยกันหานะคะ อย่างน้อยต้องรู้ว่าเป็นเครื่องมือแพทย์หรือยานะคะ แล้วสินค้าที่เด่นคืออะไรก็ต้องมีต้องรู้ ถ้าอันไหนที่จีรู้จีจะ input บอกเขาในนักเรียนที่เป็น detail ยา ส่วนใหญ่จีจะรู้ว่าโอเค fixed cost ควรจะเป็นเท่าไหร่ bank guarantee เท่าไหร่ ค่าน้ำมันที่ rate ที่ควรจะได้เท่าไหร่ เงินเดือนที่คุณควรจะเรียกเท่าไหร่ มัน basic พวกนี้ต้องรู้ น้องบางคนอะ แต่อันเนี้ยไม่เท่าไหร่หรอก น้องบางคนอะไม่รู้ว่าควรจะต้องเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ โอเค อันเนี้ยไม่เป็นไร ปรึกษาได้นะคะสำหรับนักเรียนนะ แต่อย่างน้องบางคนเนี้ยแบบ ไม่รู้เลยว่าสมมติตัวเองไปสมัครสถาปนิกอะแต่ไม่รู้ว่า rate ราคาตลาดสำหรับเด็กจบใหม่ของตัวเองอะ rate มันควรเป็นที่เท่าไหร่อะอันนี้ถือว่ารับไม่ได้ อันนี้ถือว่าคุณต้องรู้ว่า rate มันอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่น้องบางคนแบบว่าไปเขียนแบบ30,000อะไรอย่างเงี้ย เขียนได้ แต่ว่าเขาจะดูความสามารถคุณอีกทีหนึ่งถ้าสมมตินะ แต่พูดจริงนะต่อถ้าจบแบบสมมตินะจบสถาปัตย์ธรรมศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะ เงินเดือน30,000ไม่น่าถึงอะ <laughs> จริงว่าไม่ถึงสตาร์ทไม่ถึง เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็น junior ค่ะ หรือบางคนบอกอ๋อผมได้ภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็อยู่ในองค์กรต่างชาติ ก็ต้องดูอีกทีว่าคุณก็ต้องหอบเอา portfolio มาว่า มาสัมภาษณ์แล้วอะ คุณเคยผ่านงานอะไรบ้างที่ได้รับรางวัลของคณะของมหาลัยหรือว่าได้มีไปแข่งต่างประเทศไหมได้มีการเขียนแบบจริงๆไหมและแบบนั้นน่ะผ่านเข้ารอบไหมหรือเคยได้รางวัลเขาจะดูจากงานของคุณถ้าอยากจะแพงขนาดนั้นนะแต่จีบอกเลยถ้าเป็น junior ไม่ค่อยแพง เนื่องจากว่า เขาจะต้องมาสอนวิธีการทำงานของคุณแล้วก็คุณยังไม่รู้ว่าระบบการทำงานเป็นยังไงอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะไม่ได้จ่ายแพงหรอกอันนี้จะบอกน้องๆไว้ก่อนเลยนะไม่ได้มาดับฝันนะให้ทุกคนทำใจว่ามันไม่ได้เยอะหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะคะแบบจริงๆบางคือทุกคนนะทำงานอยากได้บางคนน่ะอันนี้พูดลามไปถึงเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวนะคือบางน้องบางคนนะคะ ตอนเรียนนะคุณพ่อคุณแม่ให้เงินเดือนเยอะมากน้องบางคนให้คุณแม่ให้เงินใช้เดือนละ 20,000 บางคน 30,000 เนี้ยเอกชนเนี้ยบางคนมีคนเลี้ยงด้วยหมายถึงว่าไม่ได้แบบในทางร้ายนะหมายถึงว่าพ่อแม่ให้ตังค์ 20,000 แฟนมีแฟนมีตังค์ฐานะให้อีก 10,000 อุ๊ยหนูรวยมากค่ะ 30,000 พอเรียนจบมาต้องทำงานเงินเดือน 12,000 15,000 รับไม่ได้อะพี่ไม่พอใช้จีก็บอกเลยว่าไม่พอใช้หรอก จีเคยสัมภาษณ์งานน้อง คนหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังนะคะคือจะบอกงี้คนเราอ่ะ จะโตหรือว่าไม่โตอะค่ะ วัดจากอะไรรู้ไหมอ่ะทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้อ่ะลองคิดว่าคุณคิดว่าอะไรที่มันจะเป็นตัววัดว่าคนคนนั้นอะโตแล้วหรือยังไม่โต อ่ะพิมพ์มาก็ได้นะคะพิมพ์มาก็ได้นะเดี๋ยวจะเฉลยนะคะว่าอะไรที่แบบ จะวัดว่าคนคนนี้โตหรือยังไม่โตนะ คำตอบนะคะก็คือการที่คนคนนั้นอะเขาหาเลี้ยงตัวเองได้หรือยัง หาเลี้ยงตัวเองแบบ completely เลี้ยงตัวเองนะไม่ใช่ว่าแบบว่า ทำงานเงินเดือน 15,000 แล้วแม่ยังให้อีก 20,000 เป็น 35,000 แล้วฉันบอกฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นไม่ใช่นะคะนั่นไม่ใช่นะคะนะหรืออย่างน้อง อย่างเช่นน้องชายจีก็ได้คุณพ่อให้เงินเดือนละ 15,000 นะคะ จีก็บอกเฮ้ยพ่อให้เยอะไปเปล่า 15,000 นี่มันเท่ากับปริญญาตรีเรียนจบเลยนะแต่ด้วยความที่คุณพ่อรักน้องมากพ่อบอกว่าไม่เอาอ่ะให้เยอะๆกลัวน้องไม่พอใช้แต่จีบอกเลยว่าเฮ้ยเขาจะไม่โตนะเพราะว่าถ้าเขาอะเรียนหนังสือจบปุ๊บพ่อบอกไม่ให้ตังค์แล้วแล้วเขาต้องไปทำงานหาเงินแล้วเงินเดือนสตาร์ทที่ 15,000 เขาก็รับไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาก็เคยได้อยู่แล้วอะมันไม่พอใช้อยู่แล้วอะค่ะนึกออกไหมคือถ้าเขาจะเป็นผู้ใหญ่คือก็ต้องทำงานและเงินเดือนแล้วให้มันพอใช้สำหรับเดือนนั้นนั่นแปลว่าวัดว่าคนคนนั้นเป็นผู้ใหญ่เขารับผิดชอบตัวเองได้ เพราะฉะนั้นน่ะมันเป็นปัญหามากเลยว่าเด็กสมัยนี้น้องบางคนน่ะมาเรียนดีเทลยากับจีอะค่ะจีถาม expect ของเขาเลย expectation ความคาดหวังของเขาอย่างแรกเลยว่า น้องคาดหวังที่เงินน้องตอนนี้อ่ะตอนนี้น้องทำอะไรอยู่คะน้องตอบว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานค่ะก็ตกงานอยู่ โอเคตกงานมากี่เดือนแล้วคะ8 เดือนค่ะแล้ว8 เดือนเนี่ยปัจจุบันเนี่ย คือเอาเงินที่ไหนกินน่ะ อยากรู้เขาก็บอกว่าก็ที่บ้านให้ค่ะแฟนให้อ๋อโอเคอ่ะใช่ไหมเราต้องอยากรู้ว่าเพราะว่าบริษัทเขาต้องอยากรู้อย่างว่าคุณอยู่ได้ไง8เดือนเอาตังค์ที่ไหนใช้ถูกไหมคะไม่ได้ทำงานแล้วจีก็จะถามว่า เงินเดือนที่คุณคาดรายได้ที่คุณคาดหวังเท่าไหร่เขาก็บอกว่า 80,000 ถึงแสน จีฟังแล้วจีก็หน้าตึงนิดนึงนะคะถามว่า คือเขาว่าอยากมาทำงานดีเทลยาแหละเพราะมันได้เงินเยอะจีก็เลยถามว่างานล่าสุดที่คุณทำมาคืออะไรเขาก็บอกว่าเป็น concierge คือพนักงานต้อนรับอยู่ในโรงแรมนะคะมาเยอะมาสมัครเยอะเลย แล้วตอนที่ concierge รวม service แล้วได้เท่าไหร่นะคะก็คือไม่ถึง 40,000 อ่ะไม่ถึง 40,000 ใช่ไหมประมาณ 38,000 30,000ถ้วนรวมทิปรวมอะไรแล้ว 35,000 กว่าๆอ่ะทีนี้พี่ขจีก็เลยจะบอกได้ว่าเฮ้ยถ้ามาทำงาน detail ยาค่ะคุณจะได้อยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 60,000 ขึ้นอยู่กับอัน 45,000 นี่คือขั้นต่ำที่คุณขายได้นะ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า performance คุณด้วยนะบางคนบอกว่าบางคนไม่อยากเสี่ยงไงบางคนบอกว่าอยากทำงานไปเรื่อยๆที่มันได้เงิน fix แน่นอน แล้วได้เยอะๆอ่ะคุณก็ต้องเป็นคนที่ skill สูงมากๆหรือว่าความรับผิดชอบสูงมากๆแบบนั้นนะคุณจะได้แต่ถ้าแบบอย่างงานเซลล์อะค่ะอันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมแต่ก็จะพูดให้ฟังเลยว่า ถ้าเป็นงานเซลล์อะเงินเดือนของเซลล์อะมันไม่เยอะอยู่แล้วฐานมันนิดเดียว เพราะว่าอาชีพเซลล์อะค่ะเป็นอาชีพที่ ขายความสามารถอยู่แล้วความสามารถเยอะคุณได้เงินเยอะบางที่ไม่มีเพดานด้วยซ้ำบางที่ 150,000 200,000 ด้วยซ้ำแบบขายแม่งไม่มีเพดานอะไรเงี้ยแต่ถ้าอย่างบางคนอะบางคือเขาเรียกเซลล์ที่เงินเดือน fix เยอะอะมันก็จะเป็นเซลล์เขาเรียกว่า sales delegate คือไปทำ โปรโมชั่นตามโรงพยาบาลหรือตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะซึ่ง เขาไม่ได้ depends on ยอดขายเขาขึ้นอยู่กับว่า activity ที่คุณไปทำเขาจะวัด KPI ว่าคุณต้องไปจัดเลี้ยงไป present quarter ละกี่ครั้งที่โรงพยาบาลนี้แล้วสุดท้ายมันก็จะผูกพอปลายปีมันจะผูกกับยอดนิดหน่อยว่าถ้ายอดได้ achieve เท่านี้คุณจะได้โบนัสหรือได้ commission เท่านี้อะไรเงี้ยแต่มันจะไม่เหมือนเซลล์คือเซลล์ขายได้แล้วได้คอมขายได้แล้วได้คอมตามนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าอาชีพเซลล์อ่ะ ก็ไม่เหมาะกับคนที่รู้สึกว่า หนูไม่มั่นใจในศักยภาพตัวเองอะถ้างั้นพี่ก็ไม่มั่นใจว่าหนูจะทำได้เหมือนกันนะคะพี่สอนได้แต่ว่าตัวเราอะต้องพยายามที่จะมันต้องมาจาก mindset ที่เราอยากจะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแบบบางคน จีจะเจอปัญหาเยอะมากเลยคือ น้องๆเรียนจบมาบางคนจบนอกบางคนจบตรีที่เมืองไทยนี่แหละแล้วก็จบโท ไม่ใช่จบโทไปเรียนภาษาที่ออสเตรเลียไปเรียนภาษาที่อเมริกาอะไรเงี้ยแล้วก็ทักมาแล้วบอกพี่เดี๋ยวเดือนหน้าหนูจะกลับนะหนูจะมาทำดีเทลยาหนูอยากได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ค่ะ พี่ขจีฟังเงินเดือนปุ๊บ ตบอกแม่เจ้านะมันเงินเดือนกูนั่นน่ะ <laughs> ที่น้องเขียนอะนะคะคือจะบอกว่าเซลล์มันไม่ได้เงินเดือนเยอะจีก็เลยจะถามกลับนะเวลาที่น้องๆในกรณีที่แบบว่าหนูเขียนเงินเดือนไปเยอะๆอะระวังว่าบางทีอะเราจะโดนกรรมการอะเขา challenge กลับ challenge คือแบบท้าทายอะท้าทายความสามารถกลับว่าน้องเขียนเงินเดือนขนาดนี้เลยเหรอคะน้องอาจจะตกใจนิดนึงใช่ปะแต่เขาก็จะถามต่อว่าแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่รับน้องมาแล้วให้น้องไปเดินเขตเองเนี้ยน้องสามารถทำได้ไหมเขาจะถามเราแบบสุภาพอะเราก็จะอึ้งๆไปเราก็ทำงานไม่เป็นถูกไหมคะแล้วเขาก็จะถามอีกว่าแล้วในเขตอะลูกค้าอย่างเงี้ยคุณรู้จักไหมคุณรู้จักลูกค้าคุณสามารถทำงานได้เลยหรือเปล่าซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะถึงบอกว่าเงินเดือนที่เขียนมาค่ะมันไม่สัมพันธ์กันมันไม่สัมพันธ์กับความสามารถและประสบความสามารถคุณอาจจะมีแต่คุณต้องการการฝึกฝนแล้วต้องการให้คนสอนเพราะฉะนั้นเงินเดือนที่สตาร์ทเข้าไปมันอาจจะไม่แพงแต่ว่าถ้าคุณ skill ดีแล้วคุณพัฒนาความสามารถคุณเข้าใจงานอย่างรวดเร็วเขาสอนเข้าใจเขาสอบคุณทำได้แล้วคุณสามารถ present ได้ดีแบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเงี้ยแล้วพอไปทำงานแล้วขายได้ขายได้ขายจริงๆการขาย step มันมีแค่นี้จริงๆนะคือตอนบริษัท train ให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ไปเสนอขายทำตามที่เขาบอกถ้าไม่ได้ค่อยมา report ว่ามันไม่ได้นะพี่เพราะอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่าแบบทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วจีจะบอกว่าเซลล์ที่อยู่นานๆจะเป็นบางทีจีก็จะเป็นคือไอ้ที่บริษัทพูดมามันไม่ work แต่เขาก็จะอยากให้เราทำแบบนี้นะคะคือถ้าเราเป็นเซลล์ใหม่ๆอ่ะอย่าเพิ่งไปดื้อเขาบอกให้ทำอะไรทำตามไปก่อนแล้วไม่ได้ค่อยมาบอกเขาแบบนั้นจะน่ารักกว่าแต่ถ้าแบบส่วนใหญ่เซลล์ที่นานๆไปแล้วไงก็จะแบบว่าไม่เชื่อพี่ก็มันไม่ work ไม่ทำมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นปัญหาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกว่าจะไม่แนะนำให้ไปเถียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจะไม่เป็นอยู่แล้วแหละในเด็กใหม่นะอะไรประมาณนี้นะ